สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวขันทองนาแพง ชื่อเล่นครูเป็ดค่ะ ตำแหน่งผู้ช่วยครู โรงเรียนบ้านเด็กรามอินทรา วันนี้ครูเป็ดจะมาสาธิตวิธีการฝึกสอน เรื่องการประกอบอาหารสำหรับนักเรียนตาบอดพิการซ้อนด้วยเมนู น้ำพริกกะปิ เพื่อให้ผู้ปกครอง หรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้ใช้เป็นแนวทางในการฝึกสอน ส่วนวิธีการฝึกสอนในครั้งนี้ จะมีเด็กชายปฏิภาณพันสว่าง ชื่อเล่นน้องสปาย มาร่วมในการฝึกสอนครั้งนี้ค่ะ ลักษณะความพิการของน้องสปาย ตาบอดสนิททั้งสองข้าง บกพร่องทางการสื่อสาร และพัฒนาการช้าค่ะวัตถุดิบในการประกอบอาหาร เมนูน้ำพริกกะปิ หนึ่ง พริกสด สามถึงห้า เม็ด หรือตามที่ต้องการ สอง กระเทียม สามถึงห้า กลีบ สาม กะปิ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ สี่ น้ำมะนาว ห้า น้ำตาลทราย หก น้ำปลา อุปกรณ์ช่วยในการประกอบอาหาร หนึ่ง ครกและสาก สอง ช้อน สาม ถ้วยสำหรับใส่วัตถุดิบและน้ำพริก วิธีการฝึกสอน หนึ่ง ก่อนทำการสอน ผู้สอนจะต้องเตรียมวัตถุดิบต่างๆไว้ในถ้วยตามสัดส่วนที่จะทำให้เรียบร้อย สอง จับมือนักเรียนสำรวจครกและสาก พร้อมทั้งอธิบายลักษณะและวิธีการใช้งาน สาม จับมือนักเรียนสำรวจวัตถุดิบในการประกอบอาหาร โดยวัตถุดิบชนิดของแข็งจะใช้วิธีการสัมผัสและดมกลิ่นเป็นหลัก เพื่อแยกแยะคุณลักษณะของวัตถุดิบ หากเป็นวัตถุดิบที่มีรสชาติและนักเรียนสามารถชิมได้ ควรให้ชิมเล็กน้อย เช่น กะปิ กระเทียม หรือน้ำตาล เป็นต้น สี่ วัตถุดิบชนิดของเหลวให้นักเรียนได้ชิมรสชาติก่อนเล็กน้อย และบอกรสชาติให้นักเรียนทราบ เช่น มะนาวมีรสเปรี้ยว น้ำปลา มีรสเค็ม เป็นต้น ห้า ให้นักเรียนนำพริกและกระเทียมใส่ลงในครก โดยให้นักเรียนเป็นคนจับสาก นำมืออีกข้างมาป้องบริเวณปากครก และผู้สอนจับมือนักเรียนช่วยในการตำให้ทั่ว เติมกะปิและน้ำตาลลงไปตำ แล้วจึงเติมเครื่องปรุงรส น้ำปลา และมะนาว ใช้สากบดวนให้ทั่ว หก ตักน้ำพริกกะปิลงในภาชนะที่เตรียมไว้ ข้อควรปฏิบัติเพิ่มเติมมีดังนี้ หนึ่ง ในขั้นตอนการตำ ผู้สอนอาจจะกำหนดจำนวนในการตำเป็นตัวเลข เช่น ผู้สอนหรือนักเรียนนับเลข หนึ่งถึงห้าสิบ หนึ่งถึงร้อย หรือร้องเพลงหนึ่งเพลง สอง ก่อนนำเครื่องปรุงใส่ลงไป ควรให้นักเรียนได้ชิมรสชาติอีกครั้ง เพื่อให้นักเรียนได้ทราบว่าสิ่งที่ใส่คืออะไร มีรสชาติยังไง สาม ในการประกอบอาหาร ผู้สอนควรดูแลเรื่องความสะอาดให้ถูกสุขอนามัยทุกครั้ง โดยเฉพาะอาหารประเภทที่ไม่ใช้ความร้อน สี่ ระมัดระวังมือของนักเรียนโดนพริก หรือนักเรียนกดตาขณะประกอบอาหาร เพราะอาจจะทำให้เกิดอาการแสบร้อน สำหรับวิธีการฝึกสอน เรื่องการประกอบอาหารสำหรับนักเรียนตาบอดพิการซ้อน ด้วยเมนู น้ำพริกกะปิ ครูเป็ด และน้องสปาย ขอจบวิธีการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ